หมด แต่ไข่มุกหมดนะ ใช่
ไข่มุกหมด
ใช่ไข่มุกหมดเกลี้ยงเลยอะวันนี้
อันนี้อยู่ร้านอะไรครับ
ร้านหมีไต้หวันค่ะ
นม หมี
นมหมีไต้หวันค่ะ
แต่ก่อนเป็นบูธตอนนี้เป็นร้านแล้วเนาะอยู่หน้าโรงเรียนศรีธานีเปิดจักโมงจักโมง
ใช่ เปิด9โมงค่ะถึงประมาณ5โมงค่ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว
ปิดวันเดียวอย่างงี้แก้วจักบาท
แก้วละ20 บาทค่ะ
โอ้ถูกจัง เนาะเด็กน้อยก็ มาซื้อตอนเย็นก็ตอนเช้าไหมเอ้ยตอนเช้าเด็กน้อยเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
กลางวันก็มีสนใจก็มาซื้อมาหานะครับ ทุกวันร้านอะไรนะชื่ออะไรหมี
ข้างหน้าจะเป็นหมีไต้หวันค่ะอันนี้จะเป็นแค่ขนม
อันนี้อ่านว่าไงนะ
ขนมเค้ก
ขนมเค้กเอาขายขนมเค้กด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีค่ะก็จะมีขนมมาให้เด็กๆทานไปก่อน
ตอน ยังไม่มี โอเคครับสนใจก็มาซื้อมาหานะครับ มีไอติมด้วยนะครับ มีไต้หวัน20 บาทครับ ตรงข้ามโรงเรียนสูงที่นี่ครับ ซื้ออะไรลูก
มาเอาน้ำค่ะ
ซื้อไว้เนี่ย ชอบน้ำอะไร <laughs> โอเคครับ นี่ก็ ครับเล็กน้อยก็มาซื้อมาหาสวัสดีครับ